ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับมื้อนี้ก็ เป็นวันที่ 24 กันยายน 65 นะครับ ก็มาตามต่อแนวทางฮานอยนะครับ ของแม่บัวฝันแม่นกันนะครับเมื่อวานนี้ ของแม่บัวฝันแม่นเข้า3รายการเนาะครับเนาะเข้า3รายการ3รอบเลยนะครับ มื้อนี้ก็เลย จะพาคุณพ่อคุณแม่มาตามต่ออีกนะครับสำหรับ แนวทาง ฮานอยนะครับ แนวทางฮานอย มื้อนี้แม่บัวเพิ่นจะได้ตัวใดนะครับ เอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา มาไปเบิ่งไปนำเบิ่งแม่บัวกันนะครับ ว่า ได้ตัวใดนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับแม่บัวฝันแม่นก็ได้มา ถางป่าถางหญ้าในอ้อยเองนะครับ เพราะว่า บ่มีเงินสิจ้าง ค่าแรงเนาะครับเนาะ ตัวเลขก็ไม่ได้จัด นะครับ บ่ได้ ซื้อหาตัวเลขนะครับเมื่อ งวดที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลไทยก็ ซื้อแต่3ตัวเนาะครับอยากได้หลาย นะครับ275เลยพลาดไปนะครับเพราะว่าทุนหน่อยงบหน่อย นะครับเนาะบัดนี้วันนี้ มาไปตามฮานอยกันนะครับ นี่ครับแม่บัว มาซุ่มอยู่แก่นี่ มา ถางป่าถางหญ้าถางอ้อยนะครับ มื้อนี้พร้อมจะได้ ตัด ยูคานะครับ มียูคาอยู่เล็กหน่อยพอได้ จะได้ตัดไปพอได้ค่าน้ำมันเนาะครับเนาะ ช่วงนี้บ่มีค่าน้ำมันไปไทยทำคลิปทั้งไหนแล้ว คุณพ่อคุณแม่เอ้ยจึงได้ปล่อยฮานอยอยู่บ้านนี่เนาะครับเนาะน่าสงสารแม่บัวก็ดีหวัดดีแม่บัวหวัดดี
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เฮา นะครับ เป็นจังไดเมื่อคืนนี่ฝันดีบ่เมื่อวานนี่คือเขาคักแท้ สามน้อยสามรายการเลยเอาฝันแล้วบ่เมื่อคืนนี่ก็ได้
เมื่อคืนกับฝันดี ค่ะ
ฝันว่าจังไดบัด
ฝันว่าได้ไปนวดเนาะแม่บัวไปนวด
ฝันว่าได้ไปนวดเป็นหมอนวดน้ำก็จนได้ฝันว่าบ่ช่วงนี้บ่ได้ไปนวดทั้งใดก็จนได้ฝันเอาเพิ่นตัวนี้ ฝันว่าเพิ่นมานวดน้ำนวดจับเส้นจับเอ็นเฮานี่แหละที่
ค่ะ แม่น
นวดคลายเส้นคลายเอ็นเฮาธรรมดาเนาะครับเนาะ นวดเพื่อสุขภาพ บัดนี้ จังใดเขาว่าฝันจังซั่นบัดนี้คือว่ามีตัวเลขบัดนี้คือว่า
เพิ่นนั่นเพิ่นว่าค่านวดเท่าใดว่าซั่นเพิ่นถามแม่นวดแม่นบัวเนาะ แม่บัวว่า120ว่าซั่นว่าในความฝัน
ในความฝันแต่ว่าตามจริงแล้วเพิ่นให้100ก็ได้เอา100เพิ่นให้200ก็ได้เอา200เนาะ
จ้าเพิ่นก็
เอออันนี้เป็นว่าเองเลย
ค่ะในความฝัน
120ฝันแต่เท่านั้นแม่นบ่
แม่น
ฝันแต่เท่านั้นบัดนี้ เลขคิดว่าเด้คิดว่าจะให้ คุณพ่อคุณแม่เฮาซื้อเด้มีตัวใดแน่บัดนี้ เป็นคำนวณ
ก็มีสามตัวเนาะ
เป็นทั้ง 3ตัว 2ตัวนั่นละ
สิให้ 3126
เลขมากเนาะ 126เลขคำนวณ
จ้ะ 102
102โอ้
เลขที่แม่บัวฝัน
เลขความฝัน
ค่ะ
คันว่า100เศร้ามันแพงก็เลยเอา102หรือว่าเสี่ยว120ก็ได้เด้อครับเด้อคุณพ่อคุณแม่เฮา
จ้ะ ก็มี 314
นะครับ 314
191
191
สำหรับสามตัวนะคะ
สำหรับ3ตัว2ตัวได้บัดนี้แม่บัว
สองตัวก็มี11ค่ะ
11
21
21
16
16
18
18
20
20
04
04
44
44
87
87
26
26
14
14
91ค่ะ
91โอ้หลายหางตัวนี่ จักหางน่ะ 10กว่าหางพุ่นตัวน่ะ12หาง12หางแต่ว่าถ้าเขามือละ3หางจังซี่น่ารุ่นเด้อครับเด้อคุณพ่อคุณแม่เฮาน่ารุ่นนะครับดีกว่าหน่อยหางแต่ว่าเขาซะเลยนี่ก็บ่ดี
แต่เข่าเด้อค่ะ
นะครับ อันนี้หลายหาง สรุปแล้วก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ถ้าสมมติเขาสามหาง ก็คือ หางละ4เนาะครับเนาะ4หางเขาหางหนึ่งถ้าโดยเฉลี่ย นะครับแต่ว่าโบแน่บางมือก็เขาหลายหางก็นั่นเนาะครับเนาะ เขาหลายรายการก็นั่นเอามือนี้มาลุ้นกันว่าจะเข้าจากรายการ จะเข้าจากรอบนะครับสำหรับแนวทางฮานอยของแม่บัวเนาะครับเนาะกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับมักชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับ ความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ฝัน ได้เนาะครับเนาะแต่ว่า ฝันจะเข้าหรือจะหลุดเท่านั้นล่ะเนาะ สำหรับแม่บัวมือนี้จะฝันเข้าหรือฝันหลุดก็มาลุ้นกันนะครับ สำหรับฮานอยมือนี้หรือว่าจะเป็นรัฐบาลไทยก็บ่แน่นะครับ เพราะว่าแม่บัวฝันแม่น มักจะฝัน คือในงวดที่ผ่านมานะครับ เขาทั้งรัฐบาลไทยและก็เขาทั้งฮานอย ฮานอยเขาอยู่ตั้งเป็น มือสองมือนะครับสำหรับ75ในงวดที่ผ่านมา งวดนี้102 120จะเข้าจักรอบจะเข้ารัฐบาลไทยพร้อมบอมาลุ้นกันครับ เอาบัดนี้อำลาพาจากพี่จากน้องเฮาแม่บัว
สวัสดีค่ะขอให้ปังๆนะทุกคน
เอาปังๆแล้วกับบาดนี้เฮาก็มาเฮ็ดงานบัดนี้ถางป่าอ้อยคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าจะได้ตัดยูคาจักเล็กจักน้อยเนาะ ตัดยูคาจักเล็กจักน้อยพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน โอ้ยน่าสงสารแม่บัวช่วงนี้นะครับ ทำงานหนักสักหน่อยบ่ได้ค่อยได้ไปทางใดนะครับ อ้อยกะหก ฉีดยาก็บ่ได้อยู่ใกล้บ้านนะครับต้องได้ถากได้ทางเองนะครับ ก็คงจะได้ตัดยูคาแถวๆนี้นะครับอยู่ตามในสวนอ้อยหลวงอ้อยเนาะครับเนาะพอได้ ค่าน้ำมูกน้ำมันพอได้เงินเติมเน็ตนะครับเนาะ เฮ็ดจังใดได้แล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ ท่านใดที่โชคดีก็อย่าลืมแม่บัวนะครับเด้อ สำหรับฮานอยเขาอยู่ทุกเมื่อนะครับ ก็จะลืมแม่บัว แม่บัว เมื่อยหลายเส้นว่า หากแต่อ้อยบ่มีเงิน จ้างแรงงานนะครับ ค่าน้ำมันไปทั้งใดก็ยากแล้วนะครับบ่ค่อยได้ไปไทยทำทางไกลนะครับ เอา แม่บัวฝันแม่นกับเขาอยู่ดอก แต่ว่าก็จะไปอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับถ่ายทำคลิปมาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับเอามาชมตัวเลข แนวทางของ แม่บัวฝันแม่นกันนะครับฮานอยเด่นวิ่ง1รอง0กัน8นะครับ จับคู่ 11 12 16 18 02 24 44 87 26 14 91 24นะครับ วงกลมให้ที่ 11 12 18 02 87 26 14 91นะครับหรือว่า คุณพ่อคุณแม่เขาจะจัดตัวใดก็เลือกเอาแต่ว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้เอาทั้งหมดนะครับ พร้อมกับกลับด้วยนะครับสำหรับ3ตัวโตเต็งนะครับ126 314 191 102แม่บัวเพิ่นเน้นอยู่ที่102 120นี่นะครับเป็นเลขความฝันของเพิ่น หรือว่าจะไปเป็นรัฐบาลไทยก็มาลุ้นกันนะครับในงวด วันที่1ตุลาคม65นี่นะครับแต่ว่าช่วงนี้จัดน้อยไปก่อน นะครับ เอาสำหรับ คลิปนี้ก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากเท่านี้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยแคปนับหนึ่ง นับสองนับสามขอบคุณครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจแก่ทั้งช่องทองใสพารวยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีโชคมีชัยไปพร้อมๆกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีกันทุกท่านครับผม